กำมือซ้ายกำมือขวาชูขึ้นมาวางตรงนี้แหละกำมือซ้ายกำมือขวาชูขึ้นมาวางตรงนี้แหละ กำมือซ้ายกำมือขวาแบมือมาแล้ววางบนตัก สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับคุณ kru fahfy อีกเช่นเคยนะคะในสัปดาห์นี้นะคะเรายังอยู่ในหน่วยวันครู เรื่องที่เราจะมาเรียนรู้กันวันนี้ก็คือหน้าที่ของครูค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียนนะคะคุณ kru fahfy ได้เตรียมการ์ตูนสนุกๆเรื่อง มะลิจอมแก่นตอนมะลิมีหางเสียงแล้วนะ เด็กพร้อมกันไหมเอ่ยถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปดูการ์ตูนพร้อมๆกันเลยค่ะ
มะลิจอมแก่นตอนมะลิมีหางเสียงแล้วนะ มะลิเอาสีมา เอาสีมา ขอสี เอามา เอาสีคืนมา อ่ะ เอาไปเลย
หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆ ส่งรูประบายสีนะคะ นี่รูปของใครเอ่ย
ของหนูค่ะ
ของมินนี่เอง น่ารักจังเลย ใช้สีชมพู สีแดง สีน้ำตาล นี่รูปอะไรคะ
รูปเนเน่ค่ะ
เนเน่คือใครคะ
เนเน่เป็นตุ๊กตาของหนูที่น่ารักมากๆ อยู่ที่บ้านกับหนูทุกวัน ไปเที่ยวกับหนูด้วย แล้วก็ไปกินข้าวด้วย แล้วก็ไปนอนด้วยค่ะ
เนเน่มีผมสีน้ำตาลใช่ไหมคะ ปากก็สีแดงด้วย
ค่ะ
รูปนี้ของใครคะ รูปของข้าวปั้นนะครับ รูปอะไรเอ่ย มีสีฟ้า สีน้ำเงิน แล้วก็สีดำ
รูปปลาฉลามในทะเลครับ
โอ้โห สวยมากเลย ปลาฉลามในทะเล ข้าวปั้นชอบปลาฉลามเหรอคะ
อืม
ถ้าข้าวปั้นชอบปลาฉลาม ต้องตอบครูว่าครับนะคะ
อืม
ถ้าข้าวปั้นชอบปลาฉลาม ต้องตอบครูว่าครับนะคะ
ครับ
นี่รูปของใครเอ่ย
ของมะลิเอง
ภาพอะไรคะเนี่ย เล่าให้ครูฟังหน่อยสิคะ
ภาพหมาน้อย หมาน้อยเป็นหมาที่บ้านมะลิเอง น่ารักมากมะลิรักหมาน้อยมากๆ
โอ้โห รักมากแค่ไหนคะ
เท่านี้เลย
มากเท่าแขนกลางเลยเหรอคะ
ใช่
ต้องตอบว่าค่ะนะคะ
ทำไมต้องขาด้วยล่ะคะ
คำว่าค่ะ คะสำหรับผู้หญิง คำว่าครับสำหรับผู้ชาย ใช้พูดเป็นคำสุดท้ายในสิ่งที่เราพูดค่ะ เขาเรียกว่าหางเสียง เช่นคำว่าไปไหน ถ้าพูดมีหางเสียงก็คือ ไปไหนคะ ไปไหนครับ หางเสียงก็คือคำลงท้าย หรือคำสุดท้ายที่เราพูด ถ้ามีคำว่าค่ะ คะ หรือครับ จะฟังเพราะมากเลย ทุกคนควรพูดมีหางเสียงนะคะ ถ้าครูพูดว่ารูปนี้ของใคร กับพูดว่ารูปนี้ของใครคะ เด็กๆชอบให้พูดแบบไหนมากกว่า
ของใคร
ของใครครับ
คะ
ถ้าครูพูดว่ามะลิไปหยิบสีให้ครู มะลิอยากหยิบให้ไหมคะ
ไม่อยาก
มะลิไปหยิบสีให้ครูนะคะ
ได้ค่ะ
ชอบให้พูดมีหางเสียงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ข้าวปั้นล่ะครับ ชอบให้ครูพูดแบบมีหางเสียงไหมคะ
ครับ
งั้นตั้งแต่วันนี้เราทุกคนจะมีหาง มีหางเสียงในทุกๆวันได้ไหมคะ
ได้ครับ
ใครๆก็ชอบฟังคำเพราะๆ แค่พูดมีหางเสียง มีค่ะ มีครับ ก็เพราะแล้วไม่ยากเลยนะคะ
ต่อไปนะคะ เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ หน้าที่ของครู 1. สอนหนังสือ คุณครูทุกคนนะคะ มีหน้าที่ในการสอนหนังสือ และถ่ายทอดวิชาความรู้ให้แก่ศิษย์ค่ะ 2. เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียน คุณครูของเรานะคะ เปรียบเสมือนแม่พิมพ์ของชาติ ดังนั้นนะคะ คุณครูจะต้องประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนค่ะ 3. สอนให้พูดจาไพเราะ คุณครูของเราจะสอนให้เด็กๆพูดจาไพเราะมีหางเสียง คุณครูของเรานะคะจะสอนให้เด็กๆรู้จักการกล่าวคำทักทาย เด็กผู้ชายจะกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เด็กผู้หญิงจะกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ และเมื่อเด็กๆทำผิดนะคะ คุณครูจะสอนให้เด็กๆรู้จักการขอโทษ เด็กผู้ชายจะกล่าวคำว่าขอโทษครับ เด็กผู้หญิงจะกล่าวคำว่าขอโทษค่ะ 4. สอนให้มีระเบียบวินัย เมื่อเด็กๆต้องการที่จะไปรับประทานอาหารที่โรงอาหาร คุณครูของเรานะคะจะสอนให้เด็กๆรู้จักการเข้าแถวให้เป็นระเบียบ และเด็กๆทุกคนนะคะไม่ควรที่จะแซงคิว หรือแซงแถวเพื่อนนะคะ เพราะเป็นการกระทำที่ไม่ดีค่ะเด็กๆ 5. สอนให้มีความรับผิดชอบ คุณครูของเรานะคะจะสอนให้เด็กๆมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง ในการเรียนหนังสือ และทำงานตามที่คุณครูได้มอบหมายให้กับเด็กๆค่ะ 6. ดูแลความปลอดภัยของนักเรียน คุณครูของเรานะคะจะคอยดูแลความปลอดภัยของนักเรียน ในขณะที่เด็กๆกำลังทำกิจกรรมกลางแจ้ง หรือเล่นเครื่องเล่นสนาม คุณครูของเราจะคอยดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะเด็กๆ 7. อบรมสั่งสอนศิษย์ คุณครูของเรานะคะจะสั่งสอนให้ลูกศิษย์เป็นคนดี มีน้ำใจ รู้จักแบ่งปัน และรู้จักช่วยเหลือตนเองและผู้อื่นค่ะ 8. สอนให้ศิษย์มีความรู้ คุณครูของเรานะคะจะสอนให้เด็กๆนะคะ มีความรู้และสามารถนำความรู้ต่างๆ ไปประกอบอาชีพในอนาคตค่ะ 9. เป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับนักเรียน คุณครูของเรานะคะจะคอยให้คำแนะนำและคำปรึกษา และให้ความช่วยเหลือเด็กๆในเรื่องต่างๆค่ะ 10. มีวิธีการสอนที่หลากหลาย คุณครูของเรานะคะจะพัฒนาตนเองและจัดรูปแบบการสอนที่หลากหลาย เพื่อให้เด็กๆนะคะ เรียนรู้อย่างสนุกสนานและไม่น่าเบื่อค่ะ
วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของครูกันไปแล้วนะคะ คุณ kru fahfy จะขอให้เด็กๆไปทบทวนความรู้ที่คุณ kru fahfy ได้สอนเด็กๆไปในวันนี้ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย